สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมนะครับ วันนี้แอดไมจะมาพูดถึง dragondogma เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ครับ ที่ถูกออกแบบมาอย่างดี แล้วพอแอดไมได้อ่านเนื้อเรื่องจากเซียนหนึ่งที่เซียนหนึ่งเขียนมาให้แอดไมนะครับ เนื้อเรื่องแม่งโคตรเท่ แล้วก็โคตร dark เลยครับ dragondogma เป็นความพยายามของผู้ผลิตอย่าง Capcom ที่ต้องการจะสร้างเกมใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนกับเกม อาร์ พี จี ฝั่งญี่ปุ่น ตัวเกมได้นำกลิ่นอายของ อาร์ พี จี สไตล์ตะวันตก มาผสานกับความเป็นญี่ปุ่น มันมีทั้งความนุ่มลึก แล้วก็ความชัดเจนในตัวเองครับ ทางด้านเนื้อเรื่องแอดไมจะบอกว่ามันไม่ได้แพ้ Elden Ring หรือว่า Dark Souls เลยนะครับ อีกทั้งยังเคยทำเป็นซีรีส์ลง Netflix อีกด้วย ในคลิปเนี้ยแอดไมจะมาพูดถึงเรื่องราวและตำนานต่างๆของจักรวาล dragondogma เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนภาคใหม่คือ dragondogma สอง ครับ เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์เพลินๆ ฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟิน ดันเจอโฆษณาเข้ามาขัดให้เสียอารมณ์ แอดไมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า ปิดหน้าจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็ย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปแบบฟรีๆเลยครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่บอกมาจากช่อง minearea ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน สำหรับคนที่สนใจแอดไมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ครับ รับประกันจากช่อง minearea ว่าได้ชัวร์ จักรวาลของ dragondogma ประกอบไปด้วยโลกคู่ขนานหลายใบ แต่ละโลกก็จะเป็นโลกของผู้เล่นอย่างเราๆนี่แหละครับ ซึ่งโลกของเราแต่ละคนก็แยกออกจากกัน คือตัวเกมมันเป็นเกมเล่นคนเดียวไงครับ แต่ก็ยังมีความเป็นออนไลน์อยู่เล็กๆ ในเนื้อเรื่องเลยจะบอกว่าไอ้มิติหรือว่าโลกต่างๆนะครับ มันถูกเชื่อมโยงโดยสิ่งที่เรียกว่า The Everfall หรือรูหนอน โดยที่ตัวเราเองอ่ะไม่สามารถเดินทางข้ามไปยังโลกคู่ขนานโลกอื่นๆได้ การเดินทางไปยังโลกอื่น มีเพียงสิ่งเดียวที่เดินทางได้ครับ สิ่งนั้นเรียกว่า pawn pawn คือร่างเสมือนที่ถูกสร้างขึ้นโดยอาริเซน หรือว่าผู้ที่ถูกเลือกก็คือผู้เล่นอย่างเราๆนี่แหละครับ pawn มีไว้เพื่อรับใช้เหล่าอาริเซน ซึ่งจะมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึก ไม่ต้องกินอาหารเพื่อดำรงชีพ และพวกเขาจะไม่พูดจาไร้สาระโดยเด็ดขาด หรือว่าพูดเล่นๆก็ไม่พูดครับ แต่ละคำพูดของ pawn มักจะมีประโยชน์อยู่เสมอ เช่น แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ เส้นทาง ตำนานในท้องถิ่น หรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและก็ผู้คนครับ ไปจนถึงเตือนอุบัติเหตุ พบทรัพย์สมบัติหรือว่าของมีค่า หรือว่าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวความเป็นอยู่ของอาริเซน หรือว่าทางด้านการต่อสู้นะครับ ก็สามารถให้คำแนะนำในการปราบมอนสเตอร์ชนิดต่างๆ และสามารถบอกยุทธวิธีในการต่อสู้ได้อีกด้วย เรียกว่าเหมือนเป็นตัวแทน เอ็น พี ซี หรือว่าตัวแทนเราในโลกคู่ขนานต่างๆนั่นเองครับ ไอ้เจ้า pawn ตัวเนี้ยสามารถเดินทางไปยังโลกคู่ขนานหรือว่ามิติอื่น แทนตัวของผู้เล่นที่ไม่สามารถไปได้ คือระบบเกมกับเนื้อเรื่องมันพยายามทำให้โยงถึงกันครับ ซึ่งแอดไมค์คิดว่ามันโอเคเลยนะ แล้วที่บอกว่ามันโอเคยังไง คือในเนื้อเรื่องตัวอาริเซนหรือว่าผู้เล่นน่ะ เราไม่สามารถไป co-op กับผู้เล่นคนอื่นได้โดยตรงครับ เราทำได้เพียงส่งตัวแทนที่เรียกว่า pawn เนี่ยแหละ ไปช่วยเพื่อนของเรา แอดไมค์คิดว่าเขาเป็นไอเดียเนื้อเรื่องแล้วก็ gameplay ตัวเกมที่ค่อนข้างฉลาดเลยนะ มันดูเข้ากันยังไงไม่รู้ ส่วนอาริเซนคือผู้ที่ถูกเลือก หรือผู้ที่ถูกเลือกบนเส้นทางเพื่อท้าทายมังกร ในโลกของ dragondogma การเดินทางของอาริเซนมักจะเริ่มต้นด้วยการที่พวกเขาอ่ะสูญเสียหัวใจให้กับมังกร แล้วก็เริ่มต้นภารกิจเพื่อเอาหัวใจของตัวเองอ่ะคืนมาจากมังกรครับ ด้วยการเอาชนะมังกร มังกรและอาริเซนจะสื่อสารเชื่อมต่อกันผ่านแผลเป็นบนหน้าอก คนที่ได้รับเลือกให้เป็นอาริเซนจะไม่แก่ชราและมีภูมิคุ้มกันต่อการเจ็บปวดต่างๆ แม้ว่าพวกอาริเซนจะยังสามารถตายในสนามรบได้อยู่เสมอนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นอาริเซนน่ะ แล้วก็เชื่อมโยงหัวใจกับมังกรเอาไว้ พวกเขาจึงถูกชุบชีวิตโดยพลังของมังกรได้อยู่ตลอดเวลาครับ ตราบใดที่มังกรยังมีชีวิตอยู่ อาริเซนก็ไม่สามารถตายได้ครับ แต่เมื่อมังกรตาย อาริเซนทุกคนจะได้หัวใจแบบมนุษย์คืนมา เรียกง่ายๆก็คือจะมีอายุมากขึ้นตามระยะเวลาที่หัวใจอยู่กับมังกรครับ สมมุตินะ ตอนคุณอายุ ยี่สิบอ่ะ โดนมังกรเอาหัวใจไป แล้วก็ผ่านเวลามา ห้าสิบ ปีแล้ว พอคุณได้หัวใจดวงนี้คืนมานะครับ คุณจะกลายเป็นคนแก่ในทันทีเลย เรียกง่ายๆว่าตอนที่หัวใจอยู่กับมังกรน่ะ อายุมันถูกพอสเอาไว้ แต่พอได้หัวใจคืนมา คุณก็จะแก่หรือว่าตายในที่สุดครับ ด้วยเหตุผลนี้เอง ชาวอาริเซนบางคนจึงมีชีวิตอยู่มาหลายศตวรรษ เพราะมังกรที่เอาหัวใจไปยังไม่ถูกพิชิตครับ อาริเซนมีขุมพลังลบที่ไม่สามารถจินตนาการได้ และยังได้รับความสามารถเหนือมนุษย์ พวกเขาได้รับความเชี่ยวชาญอาวุธต่างๆ และมีพลังมากพอที่เอาชนะกองทัพของมนุษย์ แล้วก็สัตว์ประหลาดต่างๆได้ ขีดจำกัดพลังเวทมนต์ของอาริเซนน่ะเรียกได้ว่าโคตรสูงเลยครับ สามารถเรียกแผ่นดินไหว พายุทอร์นาโด หรืออุกกาบาตออกมาได้ ถ้าอาริเซนคนนั้นเก่งพอนะครับ สามารถปลิดชีพสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ได้ด้วยคาถาเดียว แต่ถ้าอาริเซนคนนั้นกากก็อาจจะถูกกรอบบินกระทืบนั่นแหละ ซึ่งตัวอาริเซนเองไม่ใช่มีคนเดียวในโลกนะครับ คือมันมีอาริเซนอีกหลายคนเลย แผนที่หลักที่ตัวละครออกผจญภัยในโลกของ dragondogma มีชื่อเรียกว่า Gransys เป็นประเทศที่บนเกาะในคาบสมุทรริโอแกน มีวงจรกลางวันและก็กลางคืนจากการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ซึ่งเคลื่อนที่จากตะวันออกไปตะวันตก แต่ในท้องฟ้ายามค่ำคืนของแกรนซิสไม่มีดวงจันทร์ครับ โดยเรื่องนี้มีการเล่ากันว่าเมื่อมังกรปรากฏตัว ดวงจันทร์จึงหยุดการเคลื่อนไหวบนท้องฟ้า และทำให้กระแสน้ำบนโลกหยุดนิ่ง หลังจากไอ้เจ้ามังกรตัวนี้ถูกพิชิตลงได้ ดวงจันทร์ก็เริ่มเคลื่อนตัวไปบนท้องฟ้า กระแสน้ำต่างๆก็กลับมาไหลเหมือนเดิมครับ ทิศตะวันตกของอาณาจักรแกรนซิสเคยมีอาณาจักรขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าริโอเลแต่ก็ถูกทำลายไปแล้วโดยมังกรเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน dragondogma ภาคหนึ่งครับ ทั้งแกรนซิสและริโอเลต่างก็เป็นประเทศที่ขึ้นตรงต่อ mainland แต่ก็ไม่มีเอกสารใดๆนะที่สามารถระบุได้ว่าไอ้ mainland ที่ว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน เพราะ mainland เคยถูกมังกรโจมตีเมื่อนานมาแล้ว และข่าวสารต่างๆก็ถูกตัดขาดหรือว่าสูญหายไปครับ แม้ว่าทางขุนนางของแกรนซิสจะเคยส่งคนไปแจ้งข่าวเรื่องมังกรที่ mainland แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าผู้นำศาลเหล่านั้นน่ะจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ มีเพียงเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ารูอิส เขาเคยได้ยินว่า mainland น่ะอยู่ไกลออกไปทางทิศเหนือของแกรนซิส สิ่งมีชีวิตในโลกแห่ง dragondogma มีอารยธรรมต่างๆของมนุษย์เป็นแกนหลักครับ ผสมกับสิงสาราสัตว์ต่างๆ แล้วก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใกล้เคียงกับมนุษย์อื่นๆ อย่างพวกกลอบบินและโซเลียน ซึ่งทั้งสองชนิดนี้มักอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มครับ อีกทั้งยังมีแมงมุมที่สามารถเติบโตจนขนาดของมันน่ะใหญ่กว่ามนุษย์ แล้วก็ดุร้ายมากๆอีกด้วย สัตว์ที่บินได้ก็มีครับ อย่างพวกกึ่งมนุษย์อย่างฮาปี้แล้วก็กากอย ไปจนถึงสิ่งมีชีวิตกึ่งมนุษย์ขนาดยักษ์อย่างไซคอบ ยักษ์ตาเดียวที่มีนิสัยไม่ได้ดุร้ายมากนัก แล้วก็โอเกอร์ จอมอาละวาดที่ชอบก่อปัญหาให้กับมนุษย์ นอกจากไอ้ยักษ์สองชนิดที่แอดไมล์เพิ่งบอกไปนะครับ ก็ยังมีสัตว์ยักษ์ที่มีความอันตรายสูงอีกหลายชนิด อย่างกริฟฟิน คอกคาทริช และคิเมล่า นอกเหนือจากสิ่งมีชีวิตแล้ว สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วก็สามารถเคลื่อนไหวได้กับเรามีชีวิต อย่าง undead หลายประเภท ผีโครงกระดูกและก็ lich หรือแม้แต่วิญญาณภูตผีต่างๆก็มีครับ นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นกึ่งกับพระเจ้าในโลกในจักรวาลนี้เลย มีชื่อว่าเซเนเชียล เขาเป็นอดีตอาริเซนที่ได้พิชิตทุกสิ่งที่ขวางหน้า และแสดงพลังจิตอันเหลือเชื่อ จนกลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งโลกใบนี้ครับ มนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกใช้ชีวิตด้วยบาปและความโสมม ใช้ทรัพยากรต่างๆ แบบไม่เห็นค่า เซเนเชียลจึงส่งมังกรจากลิฟต์เพื่อเข้ามาค้นหาอาริเซนคนต่อไป และในบรรดาอาริเซนมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ไปถึงตัวเซเนเชียลครับ ถ้าตัวอาริเซนเองอ่ะสามารถพิชิตมังกรได้ แต่พิชิตด้วยความโลภตัวเขาเองอ่ะจะกลายเป็นมังกรแทนที่มังกรตัวนั้นครับ และจะถูกกำหนดให้ค้นหาอาริเซนคนต่อไป แต่ถ้าหากพิชิตมังกรด้วยจิตใจที่ต้องการปกป้องโลกใบนี้ จะสามารถเข้าถึงตัวเซเนเชียลได้ครับ หากอาริเซนเลือกที่จะสู้กับเซเนเชียลแล้วเอาชนะได้นะ ก็จะปลดปล่อยเซเนเชียลคนเก่าออก และอาริเซนคนนั้นน่ะจะกลายเป็นเซเนเชียลซะเองครับ อย่างไรก็ตามโลกใบนี้เป็นวัฏจักรและเป็นนิรันดร์มันจะเกิด loop แบบนี้ขึ้นซ้ำๆอยู่เสมอ ทางเลือกของอาริเซนในตอนท้ายมีจุดจบหลายทางด้วยกันครับ เช่น หนึ่ง เลือกที่จะไม่สู้กับมังกร และกลับไปยังโลกด้วยชีวิตอมตะ โกหกคนทั้งโลกว่าตนได้เป็นผู้พิชิต สอง หากสังหารมังกรได้ จะละทิ้งชีวิตอมตะและกลับไปยังโลกที่โสมมด้วยชีวิตปกติ เผชิญกับความเจ็บปวดและความแก่ชรา สาม สังหารมังกรด้วยความโลภจนกลายเป็นมังกรที่ไร้จิตใจ และตามหาอาริเซนเพื่อพิชิตตนเอง สี่ เอาชนะเซเนเชียลและสังเกตการโลกใบนี้อยู่เบื้องหลัง เนื้อเรื่องโดยย่อๆของ dragondogma ในยุคที่อสูรน่ะเพิ่มจำนวนออกเข่นฆ่าผู้คน มังกรออกอาละวาดกับเหล่ากองทัพมนุษย์ ไม่มีใครรู้ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของมันน่ะคืออะไร และก็ไม่มีใครอ่ะสามารถหยุดยั้งมันได้ครับ ตัวเอกของภาคแรกอ่ะชื่อว่าซาวาน ซาวานต้องการพิชิตมังกรเพื่อแก้แค้นให้กับพ่อที่ถูกไฟมังกรเผาจนตายครับ มังกรตัวนั้นน่ะมองว่า เออ ไอซาวาน เอ็งมีพลังใจที่กล้าหาญ มังกรก็เลยลิบเอาหัวใจของซาวานออกจากอกครับ แล้วก็บินจากไป พอซาวานได้สติอีกครั้ง เขาก็ตื่นมาพร้อมกับตาประทับที่หน้าอก ซาวานที่ได้สติก็แปลกใจครับ ที่ตนเองยังไม่ตาย เขาเป็นผู้ที่ถูกเลือก และถูกขานว่าอาริเซน ผู้กล้าที่จะพิชิตมังกรเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ ซาวานออกเดินทางพร้อมกับเหล่าสหายที่เรียกว่า pawn หญิงสาวจอมโจร ควิน แม่มดผู้ช่ำชองมองแกนนา และก็ยังมี pawn ตนหนึ่งที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับพ่อของเขา แม้กระทั่งเสียงก็คล้ายด้วยครับ ซาวานและเหล่า pawn เดินทางมาถึงขุนเขาแห่งมนทิน ที่ซึ่งมังกรกบดานอยู่ แล้วเมื่อเปิดประตูบานสุดท้ายออก เจ้าอสูรร้ายก็รอคอยอย่างสงบ แล้วก็เอ่ยถามอาริเซนว่าสิทธิ์แห่งการตัดสินใจขึ้นอยู่กับเจ้า จะล่าถอยหรือดวลกับข้า จะสังหารข้าเพื่อรับรู้สัจธรรมแห่งโลกเบื้องบนต่อไป หรือจะถอยเพื่อครอบครองวังวนอันเป็นนิรันดร์แน่นอนว่าซาวานเลือกที่จะสู้กับมังกรครับ และในตอนจบซาวานจะเข้าสู้กับเซเนเชียลและกลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งโลกคนต่อไป เวลาผ่านไปนานเท่าใดไม่อาจชี้ชัดได้ ในชาติภพที่เท่าไหร่ไม่อาจรู้ ในโลกใบหนึ่ง ในยุคยุคหนึ่ง ณ ดินแดนที่เรียกกันว่าแกลนซิส เรื่องราวของอาริเซนอีกคนกำลังเริ่มต้นขึ้น ตัวเอกไร้ชื่อ ซึ่งเราเองอาจจะเป็นคนตั้งชื่อให้ในเกมครับ เขาไม่ใช่นักรบที่เก่งกล้ามาจากไหนเลย เขาเป็นเพียงชาวประมงที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ เมืองอันเงียบสงบ จนวันหนึ่งราชันมังกรปรากฏกายขึ้น และไล่เผาทำลายเมืองแห่งนี้ ท่ามกลางความวุ่นวาย ชาวบ้านน่ะหนีตายกันจ้าละวัน มีเราเพียงคนเดียวที่กล้าหยิบดาบมาเพื่อสู้กับมังกร แน่นอนว่าไออาวุธกากๆไม่อาจจะระคายผิวของมังกรได้เลยครับ มังกรตัวนี้มีชื่อว่ากลิกกอรี่ ไอ้เจ้ามังกรน่ะมันมองเห็นความกล้า และเลือกที่จะสาปให้มนุษย์ผู้นี้เป็นอาริเซน โดยการทะลวงหัวใจออกมาจากร่างของตัวเอกครับ เมื่อตัวเอกตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบกับรอยแผลประทับกลางหน้าอก เครื่องหมายนั้นแสดงว่าตนเองอ่ะได้กลายเป็นอาริเซนเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเราเริ่มต้นการเดินทางเพื่อทวงหัวใจคืนมา ก็ได้พบกับดยุกเจ้าเมืองหนึ่ง เป็นเมืองหลวงของประเทศแกลนซิส สายเลือดของดยุกคนนี้นะครับ ก็เคยเป็นอาริเซนมาก่อน และปราบมังกรได้สำเร็จเมื่อนานมาแล้ว พร้อมกับปกครองประเทศนี้สืบๆต่อกันมาครับดยุกเอ็ดมุนน่ะมอบหมายให้อาริเซนเป็นผู้นำในการไล่ล่าสังหารมังกร พร้อมกับฝากฝังให้เราอ่ะค้นหาต้นตอของกลุ่ม Salvation ที่ต้องการยุคสมัยใหม่ อันมีมังกรน่ะเป็นผู้ปลดปล่อยครับ หลังจากฝ่าฟันอุปสรรคหลากหลายรูปแบบทั้งภัยร้ายจากคนแล้วก็อสูรนะครับ ในที่สุดอาริเซนก็ได้ประจันหน้ากับราชันมังกร มันน่ะมองอาริเซนด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความหวัง ในที่สุดก็มีผู้ที่จะพร้อมเผชิญหน้ากับมันเสียที ราชามังกรกริกกอรี่กล่าวไว้ว่ามันจะเปิดเผยเจตนาที่แท้จริง และเหตุผลเบื้องหลังจากเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็ขุนเขาแห่งมนทิน ราชามังกรน่ะยื่นข้อเสนอสองอย่างว่า ถ้าเรายอมสังเวยชีวิตคนที่เจ้ารักมากที่สุด ข้าจะยอมจากไป แซงทำเป็นว่าข้าถูกอาริเซนฆ่าตาย ข้าจะกบดานไปอีกหลายชั่วอายุคน จนผู้คนลืมเลือน บ้านเมืองจะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง เจ้าจะกลับไปในฐานะวีรบุรุษ ดังเช่นที่ชายชื่อเอ็ดมุนเลือก เจ้าจะไม่มีวันหมดอายุไข ครองความเป็นอมตะสืบไป จนกว่าจะมีอาริเซนคนใหม่ที่สามารถสังหารข้าลงได้ ถึงจะเป็นการหลอกลวงคนทั้งโลกว่าเจ้าปราบมังกรได้ แต่คนที่รู้ความจริงก็มีเพียงเจ้ากับข้าเท่านั้น แต่ถ้าเจ้าเลือกที่จะดวลกับข้าอย่างไม่มีใครทำมาเนิ่นนานแล้ว ข้าจะปล่อยคนรักของเจ้าไป แล้วเจ้ากับข้าก็มาเข่นฆ่ากัน ดิ้นรนให้สุดชีวิต อาริเซนเอ๋ย หากเจ้าแพ้ทุกอย่างจะสิ้นสุด หากเราเลือกทางแรกนะครับ จะได้พบกับฉากจบแบบ bad end เลย เราจะสังเวยคนที่เรารัก และกลับไปฐานะผู้กล้า ที่โกหกคนทั้งโลกว่าเราอ่ะปราบมังกรลงได้ เหมือนกับที่ดยุคเอ็ดมุนเคยทำ แล้วก็ใช้ชีวิตมาอย่างยาวนาน พอเปลี่ยนยุคสมัยนะครับ ก็สร้างเรื่องว่าตนเองอ่ะเป็นลูกหลานของอาริเซนต้นตระกูลอะไรประมาณนั้นครับ หากเลือกจะต่อสู้กับมังกรกริกอรี่จนถึงที่สุดอ่ะ การต่อสู้อันยาวนานจนรุ่งสางกริกอรี่จะล้มลง แต่มันกลับไม่มีความโกรธแค้นใดๆกับเราเลย อีกทั้งยังขอบคุณที่ปลดปล่อยมัน มังกรน่ะจะกล่าวก่อนตัวสลายไปว่าชีวิตคืออะไร ความลับที่แท้จริงของโลกอ่ะคือสิ่งใด เจ้าจงไปค้นหาคำตอบที่ที่เป็นก้นบึ้งและจุดสูงสุดของโลกที่เรียกกันว่า Everfall หัวใจของเราอ่ะจะกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งครับ ร่างของกริกอรี่กลายเป็นผงธุลี คำสาปในตัวอเลเซนคนก่อนๆก็คลายลง พวกเขาจะกลับเข้าสู่สภาพอายุจริง ดายุกกลับร่างเป็นชายชราอายุหลายร้อยปี งนเงนไปงนเงนมาใกล้ตายเต็มทีครับ เขานั่นเองก็คืออาริเซนที่ทรยศ สังเวยคนรัก และอยู่มากว่าร้อยปี เมื่อเกิดการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ผืนแผ่นดินน่ะทรุดตัวลง เปิดทางเข้าสู่เอเวอร์ฟอร์หลุมแห่งการล่วงหล่นไม่มีที่สิ้นสุด กองทัพปีศาจล้นทะลักออกมาจากมิติต่างๆ ท้องฟ้ากลายเป็นสีเขียวไร้แสงแดด หนทางในการแก้ไขกลียุคแห่งนี้ คือการดำดิ่งเพื่อค้นหาสัจธรรม ดังที่มังกรเคยบอกไว้ก่อนตายครับ เมื่ออาริเซนกระโดดลงไปในเอเวอร์ฟอร์ก็ได้เจอกับเหล่า pawn มากมายของอาริเซนคนก่อนๆที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ไม่อาจไปถึงจุดหมายจุดสุดท้ายได้ เหล่า pawn ที่ล้มเหลวยังคงวนเวียนอยู่ในมิติเอเวอร์ฟอร์พร้อมกับความรู้สึกผิดหวังที่ล้มเหลวในการปกป้องผู้เป็นนายครับ เราจะพบ pawn ที่ชื่อว่าควินที่กล่าวว่าเธอคือ pawn ของซาวานอาริเซนคนก่อนๆในอดีต และชี้ทางให้หาหินแห่งชีวิต เพื่อเปิดทางออกสุดท้ายในเอเวอร์ฟอร์หลังจากรวบรวมหินแห่งชีวิตจากมิติต่างๆได้ครบนะครับ เราก็จะได้เจอกับตัวตนหนึ่ง หรือตัวตนแห่งพระเจ้าที่เรียกกันว่าเซเนเชียล พระเจ้าองค์นี้จะให้เราเลือกว่าจะกลับไปอยู่กับคนรักแบบชิวๆหรือละทิ้งชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง และเลือกเชื่อในสิ่งที่ทำให้มีความสุข หากเราเลือกเผชิญหน้าคำพูดของเซเนเชียลก่อนการดวลสุดท้ายจะเริ่มขึ้น เขาได้พูดไว้ว่า หากอาริเซนเลือกที่จะพิสูจน์ความมุ่งมั่นของตนเอง ผู้เฝ้ามองชะตากรรมของโลกจะยิ้มรับการตัดสินใจนั้น ในอดีตที่แสนห่างไกล ข้าเคยเป็นมนุษย์เหมือนกับเจ้า เคยเป็นอาริเซนเหมือนกับเจ้า ข้าออกเดินทางเพื่อล้างแค้นมังกรที่ฆ่าพ่อของข้า เมื่อถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทาง ข้าได้เผชิญกับผู้สร้างเฉกเช่นเดียวกับเจ้าในตอนนี้ และสืบทอดตำแหน่งนั้นมาจนถึงปัจจุบัน ใช่แล้วครับ เขาคือซาวานผู้กล้าในอดีต เขาเอาชนะมังกรได้ แล้วก็ฝ่าฟันจนมาถึงจุดนี้ เช่นเดียวกับเราเนี่ยแหละครับ แล้วซาวานน่ะก็โค่นล้มพระเจ้าองค์ก่อน จนเขากลายเป็นพระเจ้าเสียเอง เราไม่รู้ว่าซาวานน่ะดำรงตำแหน่งนี้มาเป็นเวลานานนับอสงไขย ชีวิตทั้งหมดอ่ะหมุนเวียนไปครั้งแล้ว ครั้งเล่า จนแรงใจของเขากำลังจะมอดดับลง หากเขาหมดความมุ่งมั่นเมื่อไหร่นะครับ โลกและทุกชีวิตบนโลกก็จะกลายเป็นเพียงภาชนะอันกลวงเปล่า ไม่มีความรู้สึก ไร้อารมณ์ ไร้ความหมาย ไร้ความทรงจำ เขารอคอยวันที่จะมีอาริเซนคนใหม่มาแทนที่ มาปิดวังวนแห่งความเป็นนิรันดร์ของเขาเอง และอาริเซนคนใหม่จะทำเช่นเดียวกัน เพื่อเป็นเชื้อไฟให้ทุกชีวิตบนโลก มีความมุ่งมั่น เห็นคุณค่าในชีวิต จนวันหนึ่งที่เจตจำนงอันอ่อนล้าของอาริเซนคนนั้นก็จะเฝ้ารอตัวแทนคนใหม่ต่อต่อไปครับ แล้วทุกวังวนที่จบไปคือการเริ่มวังวนใหม่ เป็นวงจรที่ไร้วันสิ้นสุด เหมือนแหวนที่ไร้จุดเริ่มต้นและจุดจบ ซาวาน่ะขอปะทะกับเราในฐานะที่เท่าเทียม พ่อของซาวาน่ะปรากฏกายขึ้นเคียงข้างกายเขา pawn คู่ใจของเราก็ปรากฏขึ้นเคียงข้างเราเหมือนกันครับ อาริเซนและ pawn คู่ชีวิตทั้งสองคนเผชิญหน้ากัน เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่แท้จริง เมื่อเราเอาชนะซาวานได้ เขาจะขอร้องให้จัดการทำลายจิตของเขาซะ ไม่ต้องเสียใจเพื่อเขา เพราะเขาอยากจะหลุดพ้นมานานเหลือเกิน เมื่อแทงร่างวิญญาณของซาวาน เขาจะยิ้มพร้อมสลายหายไปครับณบทสรุปของเรื่องราวก่อนที่จะนั่งลงในฐานะผู้สร้างและผู้เฝ้ามองนับจากนี้ เราอ่ะตัดสินใจทำภารกิจสุดท้ายของอาริเซนในฐานะมนุษย์ เพื่อช่วยเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งของเรา นั่นก็คือพรครับ ที่ร่วมเดินทางมาด้วยตลอดตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเรื่อง อาริเซนได้สละร่างเนื้อให้กับพรคู่ใจ นับจากนี้เพื่อนของเราคนนี้จะกลายเป็นมนุษย์ที่มีอิสระและความต้องการของตนเอง ไม่ต้องรับคำสั่งจากใครหรืออะไรอีกต่อไป เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหัวใจของตนเอง และใช้ชีวิตบนโลกสืบต่อไป อาริเซนที่กลายเป็นเซเนเชียลจะคอยเฝ้ามองโลกมนุษย์จากเบื้องบนไปชั่วกาลนาน ค้ำจุนให้แต่ละชีวิตมีความมุ่งมั่น สร้างความทรงจำที่มีค่า มีความหมาย จนกว่าจะถึงเวลาที่มีอาริเซนคนใหม่มาสืบทอดตำแหน่งต่อไป การเดินทางของเราสิ้นสุดลงแล้ว ขอขอบคุณบทความสรุปเนื้อเรื่องจากเต้ป๊อปปุริแห่ง Blockdit ด้วยครับ โดยส่วนตัวนะแอดไมล์ชอบเนื้อเรื่องของมันมากๆเลย มันดูมีความลึกลับแล้วก็ซับซ้อนครับ แต่ว่ามันยังมีความนุ่มลึกอยู่นะ ทางด้านเนื้อเรื่องมันอาจจะดูแย่นึกออกไหมมีมังกรที่ไหนไม่รู้ บินมาเผาบ้านเผาเมือง โดยมีเทพอยู่เบื้องหลังอะแต่ถ้าเรามองอีกมุมนะครับ มันพยายามสอนแล้วว่าให้ใช้ชีวิตอย่างมีจุดหมาย มีคุณค่า แล้วก็เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์ โดยส่วนตัวนะครับ พอย้อนกลับมามองที่ตัวเองแบบแอดไมล์นี่แหละแอดไมล์อาจจะเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองน้อยไปนิดนึง แล้วก็ทำงานที่มันอีเหลื่อยเฉยแฉะ ความสัมพันธ์กับครอบครัวก็อาจจะ ห่างเหินไปนิดนึงนะครับ แอดไมล์ก็ว่าเออเอาวะ กูน่าจะปรับปรุงตัวสักหน่อย เอาล่ะ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ วานกดไลค์กด sub กันด้วย แล้วถ้าใครมีกำลังขึ้นมาอีกนิดนึง สามารถกด donate กด thanks กันได้ หรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ทุกคน สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืม add ไลน์ที่อยู่ใน description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ